นะครับผมมา วัดค่าอินเวอร์เตอร์ให้ดูอันนี้เป็นบอร์ดเป็นหน้าจอจีนนะครับ เป็นหน้าจอจีน แต่ว่าบอร์ดเป็นบอร์ดแปลงนะครับบอร์ดแปลงงานผมนะครับ ตัวนี้8,000วัตต์นะครับผม เนี่ย8,000วัตต์นะครับ บวก48นะครับ8,000วัตต์ช็อตตัดคือเก่าแหละนะครับนี่มา test ให้ดูขนาดเปิดแอร์อินเวอร์เตอร์แค่2ตัวนะ ในบ้านนะครับ ใช้ทุกอย่างอะตอนนี้แต่ว่า ปิดตู้แช่หน้าบ้านหมดเลยนะครับเพราะตอนกลางคืนจะปิดตู้แช่อยู่แล้วเพราะในบ้านนี่ ใช่ทั้งหลังนะครับ ดูมิเตอร์หมุนยังไว้ครับผมปึ๊บปึ๊บนะ อันนี้มิเตอร์ test นะครับ test ออกจากอินเวอร์เตอร์แล้วก็เข้า นะครับ เข้าในระบบทั้งบ้านเลยนะครับใช้โซล่าเซลล์นะครับผม นะครับ นี่ครับมันจะผ่านจากตู้ตัวนี้ เขาเปิดทั้งบ้านแล้วครับนี่ ยาวเข้าไปนู่น นะครับวัด ดูขนาดมิเตอร์นะ ดูครับยังไวอ่ะ นะครับ นี่ขนาดเป็นแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับ ตัว 9,000 วัตต์9,000 BTU กับ 12,000นะครับแค่นั้นนะ แล้วก็มีตู้เย็น2ตัวดู นี่ครับ 3,600 3,700เนี่ยเป็นหน้าจอที่เป็นของจีนนะครับ แต่ว่าเป็นบอร์ดแปลงนะครับ เป็นบอร์ดแปลง ตัวนี้หน้าจอมาทดสอบนะแต่ ระบบหน้าจอมันจะบ่ทนหรอกปกติมันก็จะใส่มิเตอร์นะครับ มีปุ่ม ตัวแปลงนะครับ นี่แบบเก็บของหลายปีแล้วมาประกอบ นะครับ ตั้งแต่รุ่น ที่แบบบ่ใส่นะเพราะว่าตัวนี้หน้าจอ มันตั้งค่าอะไรตั้งค่าแบบ เป็นภาษาจีนนะครับ ปกติแล้วถ้าเป็นรุ่นอื่นมันจะเป็นภาษาอังกฤษเนาะ นี่ครับ มันจะเป็นภาษาจีน ครับ233โวลต์นะครับ นี่ครับดู นะครับ3,700นี่บอกให้เบิ้งนะครับแม้ที่อินเวอร์เตอร์ที่ผมขายให้ลูกค้าที่เขาอยากใช้ในบ้านนะตัวนั้น20,000วัตต์คิดเบิ้งครับ อันนี้8,000วัตต์นะ นี่ครับ เปิดแค่2ตัวใน3,700 3,800นะครับ อันนี้8,000วัตต์นะครับ ว่าความแรงมันขนาดไหนทองแดงแท้นะครับ กินกระแสแบบ standby ไม่มีเลยนะครับ เป็นศูนย์นะครับ นะครับดู เป็นบอร์ดแปลงเพิ่งทำมานะครับ ก็ใส่ได้ประมาณ อาทิตย์กว่านะอาทิตย์กว่าแหละนะครับ อันนี้8,000วัตต์ เปิดแอร์ เร่งขนาดแบบนี้เลย ครับ อันนี้12,000 BTU ครับ เปิดตัวหนึ่งกลางคืนจะเปิดทุกวัน นะครับ อันนี้12,000 BTU แล้วก็ แม่เพิ่นก็จะเบิ่งโทรทัศน์แล้วก็เปิดไฟแล้วก็พัดลมอย่างอยู่นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็มีแค่หลอดไฟกับพัดลม นะครับนะ
ตาฉันนอนจะ
ครับ เลยทั้งบ้านนะครับ เอาแค่แอร์ไอ้ตู้เย็นน่ะมันจะกิน ถ้ามันทำงานอันนี้มันเป็นตู้เย็นอินเวอร์เตอร์แบบอินเวอร์เตอร์นะครับนี่ของผมก็แค่9คิวนี่เห็นไหมครับ นี่9คิว นี่ครับ อันนี้14คิวนะครับ นี่14คิว นี่เนาะ ครับ จะมีแซอาหาร ครัวเกี่ยวกับครัวแหละนะครับ นี่นะครับ จะเป็นอินเวอร์เตอร์ทั้งหมดเลย แต่ของลูกค้านะครับ ของลูกค้านะครับ ของลูกค้านะมันก็ ถ้าเป็นรุ่นเก่านี่ผมเปรียบเทียบให้เบิ่งนะ เปรียบเทียบให้ดู ขนาด แอร์เป็นระบบอินเวอร์เตอร์นะ ยังกินไฟขนาดนี้ นี่ครับทั้งทีวีพร้อมเลยก็แอร์อีกตัวหนึ่งตัวนี้9,000 BTU เร่ง25 26นะครับ เพราะว่าห้องมันแคบ นะครับ ห้องแคบนะครับ ก็ เบิ่งการกินให้เบิ่งนะครับ การ peak แบบสูงๆให้เบิ่งนะครับ ต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าของผมนี่คือได้ถึงเช้าเพราะว่าแผงมัน รวมกันทั้งหมดนี่ทั้งหมด26แผ่นนะครับ26แผ่นกลางวันมันจะยิงระบบ on grid เข้าตู้ในระบบตู้ด้วย ถ้าสลับเป็นไฟบ้านปุ๊บมันจะยิงเข้าอัตโนมัติ นะครับ ถ้าสลับเป็นแทนไฟบ้านนะครับ เพราะว่า on grid เนี่ยมันจะ ร่วมกันอยู่แล้วนะครับ มันจะร่วมกับขาของไฟในบ้านอยู่แล้วเพราะมันสลับเป็นอินเวอร์เตอร์ นะครับมันสลับเป็นอินเวอร์เตอร์มันก็สิใส่ on grid ยิงเข้าอินเวอร์เตอร์เลยนะครับนะเพื่อลดการกินแบต ในช่วงกลางวันนะครับ มันจะยิง on grid pure ๆเลย สองตัวตัวหนึ่ง2,000นะครับ ตัวหนึ่ง2กิโลวัตต์ตัวหนึ่ง3นะครับผม มาเปิดเบิ่ง นี่คือบอกการกินให้เบิ่งนะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้า ที่เป็นอุปกรณ์รุ่นเก่าเยอะๆนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่รุ่นเก่าหลายๆนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็น รุ่นเก่าเยอะๆเดี๋ยวผมจะเฮ็ดอินเวอร์เตอร์มาให้ นะครับอินเวอร์เตอร์มาให้เฉพาะเลยโดยที่ไม่ต้อง คำนวณโหลดหยังเลยนะครับ แบบไม่ต้องจำกัดโหลดนะครับ ผมจะเฮ็ดเป็นแบบ ตัวใหญ่เดี๋ยวกดติดตามไว้แล้วจะมี ตู้เย็นตัวใหญ่นี่รุ่นแรกๆครับตัวนี้ก็หลายปีละตัวนี้6ปีละนะครับ ตัวนี้6ปี ตัวนี้ก็คือใส่แค่เกี่ยวกับ ที่มันเป็นแบบ อันนี้บ่ได้ใส่ตอนนี้คือ บ่ได้ใส่ก็คือเฮ็ดระบบไว้นะครับ เป็นตั้งแต่เป็นแบตรุ่นเก่านี่เปลี่ยนแบตไปแล้วนะครับเปลี่ยนแบตเป็นตอนนั้นมันเป็นแบตแค่85แอมป์อันนี้ก็คือบ่ต้องเว้าถึงแล้วครับ ตัวนี้เป็นแค่แบบ ใช้เป็น DC ตัวนี้ใส่เป็นแค่ DC ในแบบพัดลม DC อย่างนี้นะครับใส่แบบ DC แต่ว่าถามว่ารุ่นแรกๆเนี่ยใส่ ที่ผมเฮ็ดให้ท่านลูกค้าที่ขายไปก็คือใส่แบบนอนไร่นอนนาบ้านสวนนะครับน้อยๆ ตัวนี้มันจะเป็นแค่ชุดหมื่นกว่าบาทตั้งแต่หลายปีแล้วแหละ เอามาบอกเรื่องตัวนี้นะครับ ตอนนี้เราจะเน้นเป็นแบบชุดแบบใส่ในบ้านครัวเรือนใหญ่ไปเลยเบิ่งครับนี่ กินต่อเนื่องแบบนี้เลยนะ ขนาดนี้เลยนะครับ 3,600 3,700 ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อเนื่องเลย ยิงยาวๆเลย ก็สิได้อยู่บางมื้อก็ถ้าฝนบ่ตกก็สอดแจ้งถึงเช้าแล้วก็ใส่ต่อครับผม แต่บางวันได้ถึงประมาณแค่ตี 2 ตี 3 นะครับ บางเทื่อก็ตี 4 บางเทื่อแม่เพิ่นลุกนะครับ หุงข้าวหุงน้ำ อันนี้มันก็สิกินดึงกระแสไฟหลายนะครับ แล้วหุงข้าวมันก็สิได้ ตอนเช้ามันก็ทำงานเองครับผม ตอนเช้าช่วงประมาณ 2-3 โมงเช้ามันสิทำงานเองเลยนะครับ มันปิดตัวอยู่ที่นะครับ ผมตั้งไว้ก็คือ 42 40 นี่ครับ 41 เกือบ 42 แหละ ก็จะเปิดเองอัตโนมัติที่ 52 นะครับ การชาร์จสูงสุดที่แบตเตอรี่เต็มที่เลยได้ประมาณพีค 60 กว่านะครับ มัน 60 กว่านะครับ ดึงกระแส เนี่ยจ่ายกระแสนะครับ จ่ายกระแส ดึงกระแสได้ประมาณนี้ แล้วก็ไฟเป็นมาตรฐานนะครับ 230 ประมาณนี้ คือลงนิดหน่อย คือ 230 คือตั้งบ่เกินตามมาตรฐานเขา ไม่เกิน 240 ที่อุปกรณ์ไฟฟ้าภายในครัวเรือนเขากำหนดเนาะ นะครับ นี่ครับมัน นี่ดูครับ นี่ขนาดเปิดแค่แบบ คือตู้เย็นน่ะ อินเวอร์เตอร์ ขนาดว่าทุกอย่างเป็นอินเวอร์เตอร์หมดนะครับ ดู อันดู แบบพี่ยาวๆ คือหน้าบ้านเนี่ยตู้แช่นี่ถอดนะ น่าจะเปิดตลอดไฟไป ตู้แช่นี่จะถอดนะครับผม เบิ่งครับ นี่อยู่ประมาณนี้เลยต่อเนื่องนะครับ ยาวๆ นะครับ เบิดคืนครับผม เบิดคืน แต่ว่าคือบอกให้เบิ่งขนาดว่าเป็นอินเวอร์เตอร์ทั้งหมดนะ แล้วแอร์นะครับ แอร์ที่เป็นโรตารี่รุ่นเก่าน่ะ ไม่ว่าจะเป็นกี่ BTU ก็ช่าง จะกินกว่าพวกนี้ 2 ถึง 3 เท่านะครับ 2 ถึง 3 เท่า เอาไงตัวนี้ 12,000 BTU นี่ กินอยู่ประมาณ 1,000 เลี้ยงระบบอยู่ประมาณ 1,000 กว่าวัตต์ 1,100 หรือว่าประมาณ 1,200 ประมาณ อย่างต่ำสุดๆก็อยู่ประมาณ 900 และแอร์รุ่นเป็นโรตารี่นะครับ ท่านคิดดู เอา 1,000 น่ะไปคูณ 3 เบิ่งนะครับ คูณ 2 คูณ 3 นะครับ เพราะว่าขนาดแอร์อินเวอร์เตอร์บางรุ่นแค่ 13,000 นะ พีคสูงสุด 3,400 วัตต์ เอาไง 3,500 วัตต์นะครับ นี่คือเปรียบเทียบให้ฟัง ขนาดทุกอย่างเป็นอินเวอร์เตอร์หมดนะ มันกินค่าวัตต์ขนาดนี้เลยนะครับ เนี่ยพัดลมทำงานแล้วนะครับ มันขึ้นสูงหลายนะครับ นะครับ พัดลมทำงาน พัดลมระบายความร้อนนะครับ ทำงานอัตโนมัติ ตัวนี้ 8,000 วัตต์นะครับ ผมเพิ่งเฮ็ดเสร็จนะครับ เพราะว่าตัวนั้นไปขายให้ท่านสระบุรีนะครับ ไอตัว 20,000 วัตต์อันนั้นใส่แบบ แต่ว่ามัน 20,000 วัตต์นี่มันพีคสูงๆนี่มันดึงแบตหลายนะครับ ขนาดตอนนี้ดูดึงแบตเตอรี่นะ DC นะครับ ผมไปเบิ่งดึงแอมป์ DC นะครับ นี่คือค่าจริงเลยนะ ค่าใกล้เคียงนะครับเพราะมิเตอร์ก็บ่แน่นอน นี่ค่าใกล้เคียง คือ 10 ต่อ 1 ที่ผมบอกกันแหละนะครับ อันนี้นะครับนี่โวลต์เหลืออยู่แค่นี้นะครับโวลต์แบตเตอรี่ นี่การดึงแบตเตอรี่นะ ดึงแบต DC นะครับ ดึงแบตเตอรี่นะครับ ก็ไปจ่าย AC จ่าย AC มันก็สิได้อยู่ เพราะว่าตัวนี้มันกิน 3 ใน 1 ถ้าเป็นระบบ 12 มันสิกิน 10 ต่อ 1 ก็ไปคำนวณเอาเองนะครับ ผมผิดพลาดหม่องใดก็คอยคำนวณกันเอาเองตามค่าจริง เนี่ย 90 แอมป์ DC นี่ประมาณนี้เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะกิน 1 ใน 4 เพราะว่ามันเป็นระบบ 48 แต่ถ้าเป็นระบบ 12 มันจะกิน 10 ต่อ 1 นะครับ ไปหารกันเอา นี่ครับ ไปหาร 4 กันอีกทีหนึ่งว่ากินกระแสเท่าไหร่ เอา 90 เนี่ย 90 ไปหาร 4 ตอนนี้อยู่ที่ 4,000 กว่าวัตต์แล้วครับ นี่ครับ ขึ้น 4,000 กว่าวัตต์แล้วนะ ตัวนี้อินเวอร์เตอร์ 8,000 วัตต์นะครับนะ นี่ ขึ้น 4,000 กว่าวัตต์แล้วนะครับผม บอร์ดตัวนี้ผมเพิ่งไปหาเก็บมาเนี่ย พัดลมตัดการทำงานแล้ว เพราะว่ามันเย็นไวครับ มันเทอร์โบครับ นะ หามาแปลงอีกรอบครับบอร์ด เพราะว่าต้องเฮ็ดกำลังสูงใส่ในบ้านนะครับนะ หม้อแปลงจะเป็น 8,000 วัตต์นะครับ ตัวนี้ได้ครึ่งหนึ่งละ เดินยาวๆเลยนี่ 4,300 แล้วนะครับผม เห็นไหมครับ ที่จะเบิ่งนะครับ นะครับ มันจะตัดอยู่ 41 นี่ได้หลายชั่วโมงครับนี่ บางทีพวกแอร์มัน อันตอนนี้แอร์มันกำลังดึงอยู่ แอร์มันจะมีช่วงกินช่วง อันนี้เห็นไหม 4,000 กว่านะครับนี่ แอร์มันจะมีช่วงกระชาก แล้วก็ตัดช่วงเดินเรียบ เพราะว่าตอนนี้ 12,000 นี่ขนาดให้เบิ่งเป็นแอร์อินเวอร์เตอร์นะนี่ ผมเปรียบเทียบให้เบิ่ง ถ้าเป็นแอร์โรตารี่เนี่ยท่านไปคูณ 3 ได้เลยนะครับ ผมจึงบอกไว้บ้านลูกค้าบางคนน่ะ อุปกรณ์ทุกอย่างมันสิเป็นรุ่นเก่ารุ่นโรตารี่อยู่นะครับ มันจะพีค 3 เท่าเลยแหละนะครับ พีค 3 เท่า ขณะนี้ไอ้แอร์อินเวอร์เตอร์ที่ผมลงให้เบิ่งอ่ะ ตามหลายคลิปอยู่ ที่ไปติดตั้งแล้วลงคลิปให้ดูน่ะ ขนาด 13,000 BTU นะครับ กินวัตต์อยู่ที่ 3,700 3,800 3,500 3,800 ก็มีนะครับ ที่ไปลงให้เบิ่งนะครับ เบิ่ง นี่คือวัดให้เบิ่งค่ะท่านอยากใช้อีหลีบาง ท่านสระบุรีนี่เห็นแจ้งว่าผมโทรไปสอบถามใช้ได้ประมาณถึงเที่ยงคืนนะครับใช้งานได้ สูงสุดอีหลีนะครับ เพราะว่าตู้เย็นเพิ่นนี่4ตัวนี่เป็นรุ่นเก่าหมดเลยนะครับ นะเดี๋ยวต้องมีการเพิ่มแผง นะครับเพิ่มแผง เข้าไปแล้วก็ ใส่แบบ นั่นนะครับเพิ่มแผงเข้าไปแต่ว่ามันดึงแบตเตอรี่หลาย ผมอาจจะเฮ็ดเป็นระบบใหญ่กว่านั้นก็คือ ไม่ต้องจำกัดโหลดและไม่ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์อะไรในบ้านไม่ต้องไปเปลี่ยนอินเวอร์เตอร์เป็นอินเวอร์เตอร์ทุกอย่าง ผมจะเฮ็ดอินเวอร์เตอร์แบบใหญ่เลยนะครับนะใหญ่เลยประมาณ 50,000 วัตต์ หม้อแปลงแบบ 25,000 วัตต์2ตัวนะครับแล้วก็บอร์ดนี่แบบ เอาบอร์ดมาเฮ็ดเองนะครับเอาบอร์ดมาใส่เขาเรียกว่าใส่ MOSFET นะครับ MOSFET ตัวละ200แอมป์เนี่ยเป็น IGBT MOSFET แบบ200แอมป์แบบทำบอร์ดยาวเลยนะครับเป็นระบบที่แบบ สูงกว่านั้นนะครับนะครับนี่ก็คือเปรียบเทียบให้เบิ่งแล้วก็เว้าให้เข้าใจบางคนลูกค้าเพิ่นบ่ เข้าใจในระบบนะครับ on grid กับ off grid นะครับ on grid นี่แม้แต่ 5,000 วัตต์ก็ยังไม่มีการกระเทือนอะไรกับ อินเวอร์เตอร์เลยเพราะว่ามันแค่แชร์กระแสเข้าไปในระบบ ไฟบ้านนะครับระบบไฟบ้านเพราะว่ามันบ่มีส่วนหนักอหย่างเลยเพราะว่ามันมีหน้าที่แค่ยิงกระแสเข้าไปในบ้านซื่อๆ ไปเสริมไปลดซื่อๆนะครับแต่บ่มีภาระอหย่างเลย มีแต่ยามมื้อคืนก็มีแต่ดึงไฟบ้านไปกินนะครับนะนี่คือเปรียบเทียบให้เบิ่งบางคนบ่เข้าใจเนาะ เดี๋ยวต้องอธิบายกันยาวๆเพราะว่าบางที่แหละ ก็คือ off grid นะครับมันต้องคำนวณโหลดให้มันได้นะครับถ้าอยากใส่แบบลงทุนบ่ต้องสูงมากนะครับอยากใส่ในบ้านทั้งหลังสิ ก็คือ ต้องคำนวณโหลดให้มันได้แต่ว่า on grid นี่ตั้งเป็นตัวน้อยๆนะครับแต่ก่อนผมก็ใช้ตัวนี้ด้วยนี่ใช้ grid tie ด้วยนี่ตัวหนึ่ง แค่600วัตต์นี่ไม่ต้องไปแบกภาระอะไรเลยครับไม่ต้องจำกัดโหลดอะไรแต่ว่ามันก็ผลิตได้แค่600วัตต์ นะครับ เปิดตู้เย็นตัวเดียวก็สิบ่พอเลยนี่เอาง่ายตู้เย็นอินเวอร์เตอร์ก็จะไม่พอแล้ว นะครับ600วัตต์นี่ แต่ว่ามันไม่ได้ตัดอะไรก็คือมันแค่แชร์เข้าไปเฉยๆมันไม่ได้ไปแบกภาระอย่างมีหน้าที่แช่ นี่คือเปรียบเทียบเบิ่งอินเวอร์เตอร์ที่แบบ off grid นี่ ว่ามันทำงานหนักหน่วงขนาดไหนนะครับ นี่ 3,700 นี่ เบิ่งนะครับ นี่ครับ พัดลมเทอร์โบ แล้วก็เบิ่งมิเตอร์ครับผมทั้งหลังเนี่ย เบิ่ง ท่านเบิ่งแค่นั้นแหละ นะครับเพราะฉะนั้นให้เข้าใจนะในระบบ on grid นี่มันจะถูกมากเลย ราคา มันจะถูกมากๆเลย on grid นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้มันจะบ่ทนนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า grid tie หรือว่าเป็น on grid มือสมัครเล่นนะครับ on grid มือสมัครเล่นนะครับ แต่ถ้าเป็นระบบที่แบบใหญ่ขึ้นมาเนี่ยก็เขาเรียกว่า on grid on grid นะครับ on grid มันก็สิใส่แผงได้หลายแล้วก็ผลิตไฟได้หลายได้สูงนะครับนะ นะครับ เบิ่งนี่ ภาระมันแบกไว้ว่าหั่น 4,000 กว่านี่ แอร์ตัวในบ้านตัวห้องนอนอาจจะลดแล้ว ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ ภาระมันอยู่กับตู้นะครับ เพราะว่ามันใช้ทั้งบ้านเลยแบกทั้งบ้าน แต่ว่าไอ้ on grid นี่บ่ได้ไปแบกหยังครับ มีเท่าใดก็ผลิตเท่านั้น ก็ได้เท่านั้นแหละ เอาง่าย 600 วัตต์ตัว grid tie นี่ก็ตู้เย็นอินเวอร์เตอร์ขนาด 9 คิวยังบ่พอนี่ครับนี่นะ ในช่วงสตาร์ทนะ แต่ว่าช่วง run มันก็สิกินอยู่ประมาณ 100 200 วัตต์นะครับ บ่เกินนี่ดอกนะครับผม นี่คือเปรียบเทียบให้เบิ่งนะครับ อธิบายให้ฟัง บางคนลูกค้าบ่เข้าใจในระบบเนาะ แต่ว่าถ้าท่านอยากใช้ใหญ่จริงๆ เดี๋ยวผมจะทำอินเวอร์เตอร์เป็น 50,000 วัตต์ 50,000 วัตต์นะครับ ใช้แบตก็อยู่ประมาณสัก 8 ลูก 10 ลูกประมาณนี้เลยนะครับนะ นะครับ ใช้แผงก็อยู่ที่ประมาณ 16 แผ่นนะครับ นี่ก็ถือว่าแบบบ่ต้องไปจำกัดโหลดอิหยังครับ ใส่ทุกอย่างนะครับ ใส่ทุกอย่าง รุ่นเก่ารุ่นใหม่บ่จำเป็น แต่ว่าต้องมีทุนนะครับ มีกำลังทรัพย์ที่สูงขึ้นมานิดหน่อยนะครับ เพราะว่าอยากใช้ทั้งบ้านก็คือไฟดับก็ยังมีไฟใช้ทุกอย่างนะครับ ใช้ 24 ชั่วโมง ใช้แทนไฟฟ้า นอกจากจำเป็นอีหลี อุปกรณ์อุบัติเหตุหรือว่าพายุเข้าเยอะๆ ก็จะไปใช้ไฟบ้านนิดหน่อย สลับ ATS ให้นะครับนะ นี่ใช้โซล่าเซลล์ล้วนๆเลยนะครับ นะครับ นั่นก็คือแนะนำให้ฟัง บอกให้ฟังให้เข้าใจนะครับ คือมันเป็นอาชีพที่ของผมน่ะ อาชีพที่ของผม ผมต้องทำอยู่แล้วนะครับ แต่ท่านไม่เข้าใจ ผมก็เข้าใจอยู่ มันไม่ใช่อาชีพของท่าน เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นต้องเซอร์วิสกันยาวๆนะครับ เซอร์วิสกันยาวๆ เพราะว่ามันเป็นอาชีพใคร ความชำนาญใคร ความชำนาญมันเนาะ บางทีผมเว้าหลายก็เฮาว่าเฮาเก่งก็ซังเฮาอีก แม่นบ่ครับ เพราะฉะนั้นก็เว้าได้บ่หลาย ทุกอย่างก็คือแค่ไปแนะนำ แค่ไปเปรียบเทียบให้ฟัง ให้คิดเอง คิดยาวๆครับผมนะ เพราะว่า off grid เนี่ยมันจะแบกภาระอยู่กับอินเวอร์เตอร์หมดเลย แต่ถ้า on grid เนี่ยไฟดับก็คือดับเบิดทั้งเบิดบ้านนะครับ ท่านบ่มีไฟหยังใช้นะ ถ้าไฟดับไอ้ตัว grid tie หรือ on grid เนี่ยก็จะดับไปหมดเหมือนกันนะครับนะ แต่ว่า off grid ก็คือ ไฟดับยังมีไฟใช้อยู่นะครับ อยู่คือเก่านะครับ บ่มีผลกระทบต่อกับเครื่องไฟฟ้า บ่มีหยังนะครับ เพราะว่าท่านก็ใช้ อยู่กับ off grid ที่อินเวอร์เตอร์มันแบกภาระอยู่ตลอดเวลานะครับนะ นะครับ อยู่ตลอดเวลา หรือ อีกกรณีหนึ่งคือ ท่านลูกค้าอยากใช้เป็นแบบชุดแบบไม่ต้องลงทุนเยอะ ก็คือมีสองตู้สำรองกันไว้ สำรองเป็นแบบไฟฟ้าไปเลยนะครับ เป็นแบบไฟฟ้า คือไฟฟ้านี่เราจะสแตนด์บายไว้ กรณีแบบฉุกเฉินแบบจริงๆ อีหลี ก็คือมีสองตู้แบบนี้ มีสองตู้ไว้ นี่ตู้หนึ่ง สมมุติว่าตัวนี้เป็นตู้หนึ่งเนาะ ตัวนี้ตู้หนึ่ง ก็คือสมมุติว่าตัวนี้มันหมดปุ๊บ มันก็มาใช้ตัวนี้แทน พอตอนเช้ามามันก็สิมา ตัวนี้เปิดมันก็จะใช้ตัวนี้เป็นหลักนะครับ ตัวที่แบกภาระหลายๆ นะครับ ก็เปรียบเทียบให้ฟังให้เข้าใจง่ายนะครับนะ นะครับ อันนี้ 8,000 วัตต์นี่เบิ่งขนาดกินนี่อยู่ประมาณนี้ กินต่อเนื่องเลยนะครับนี่ นะครับ นี่กินต่อเนื่องเลยนะ โวลต์ก็อยู่ประมาณนี้แหละนะครับผม นี่คือเปรียบเทียบกัน แต่ว่าตัวนี้ก็คือผมสิบ่ใส่ให้ลูกค้า ตัวนี้มันแบบเก่ากึกแล้ว มันเป็นของจีน ผมไปค้นหามาได้ เพราะว่าผมเฮ็ดใส่เองแทนที่ตัวที่ 20,000 วัตต์ที่ผมขายให้ลูกค้าท่านสระบุรีไปเนาะ ก็คือเอา มันต้องจำเป็นต้องใส่ครับ เพราะว่าค่าไฟนี่แพงมหาศาล ถ้าบ่มีโซล่าเซลล์นี่เดือน 7-8,000 ครับผมนะ แฮ่งค่าไฟซุมื้อนี่พุ่งกระฉูดเลย เพราะฉะนั้นเราต้องมีใช้นะครับผม แล้วก็ลูกค้าที่สั่งจองอันใดก็นะครับ ก็คอยติดตามเบิ่ง แล้วอินเวอร์เตอร์ผมจะเฮ็ดแบบใหญ่แบบไม่ต้องจำกัดโหลด แต่ว่าก็คือท่านลูกค้าที่อยากได้อีหลีนะครับนะ เพราะว่างานพวกนี้มันเป็นงานเฉพาะ งานที่ต้องสั่งนะครับ ต้องสั่งทำ เป็นงานพิเศษนะครับ เบิ่งมิเตอร์ครับผม เบิ่งนี่ เอา สนใจก็โทรมาสอบถามครับผม ตามคลิป เบิ่งคลิปหลายๆ นั่นแหละ อ่ะ เฮ็ดให้เบิ่ง นี่ครับ เดี๋ยวจะมีหยังลงให้เบิ่งดีๆ ให้เบิ่งแล้วกันแนะนำแนวๆ กันนะครับ ขอบคุณครับผม